กล้องเร็ว
นุกยา
สวัสดี <laughs> มองกล้อง นี่ทุกคนเป็นพิซซ่าที่ผมสั่งแถวๆบ้านนี่นะฮะเป็นแบบ
ดมใกล้ๆหน่อย
ไม่ได้ คุณมันเหมือนจระเข้ผมจริง
ใช่กูไม่งั้นกูจะพังคอมึงเลยกูบูบเลยกูบูบเลยกูบูบเลย
<laughs> เนี่ยนะ กูบุก กูบุก
ทองกูแข็งเอ็นเน็ก You wanna be long you still so fake กูมีแต่พวกของมากูแข็งยังเหล็กพวกมึงยังเชื่อไว้มากูแข็งเอ็นเน็ก
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะ ออกมาเต้นกันครับ โอเคทุกคนสวัสดีครับผมอยู่กับผมนุ๊ก nnext อยู่ช่อง Nnextch ช่องที่ซ่อมสู่เพื่อนกลับดีครั้งนะทุกคนก็ยังไงวันนี้นะชื่อคลิปทุกคนรู้ไปแล้วนะว่าผมจะทำการแกล้งแฟนแต่ผมเองตอนนี้ยังไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันนะฮะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะต้องบอกก่อนที่เราจะแกล้งใครเราต้องมีเหตุผลใช่ไหมทุกคนรู้ไหมครับ ทุกวันนี้ใช่ไหมโควิดใช่ไหมโควิดเนี่ยเขาห้ามพบปะกันออกนอกบ้านก็ไม่ได้ต้องบอกว่าไลน์แมนมาหน้าบ้านทุกวันมาบ่อยยิ่งกว่าแมลงวันอีกนะครับเนี่ย ไม่น่าเล่น <laughs> นั่นแหละฮะทุกคนเราก็เลยแบบต้องให้เมียผมแบบลดความอ้วนบ้างไหมผมก็เห็นมันออกกำลังกายทุกวันนะแต่ทำไมยิ่งออกมันยิ่งเพิ่มยิ่งออกกำลังกายพุงเริ่มเยอะขึ้นทุกวันวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะสงสัยแน่กินเยอะกว่าออก <laughs> นั่นแหละฮะวันนี้เราก็เลยต้องแบบพยายามมัดแฟนเราไว้บ้างนะฮะเพื่อให้เขาแบบกินได้น้อยลงไงนะก็เลยถือโอกาสแกล้งกันเลยซัดเลยดีกว่านะครับคนเอ้ยลิ้นเป็นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะแล้วเราจับมือกันเดินหน้าต่อไปด้วยกันแต่ตอนนี้เราเดินไปแกล้งแฟนก่อนฮะไปลุย มานิ้งลุกขึ้นมา เร็วลุกขึ้นมาก่อน
อะไร
มาสวัสดีคนดูดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะนุ๊กเห็นนิ้งแบบออกกำลังกายมาหลายวันแล้วตั้งแต่ออกกำลังกายวันแรกจนถึงวันนี้กี่วันแล้ว
วันเดือนกับอีก10 วัน
เดือนกับ10 วัน
หยุดไปอาทิตย์ละ1 วันก็ลบไปอีก
เอาง่ายๆออกมาเดือนนึงละ
เออ
ออกมาเดือนละแต่ลดบ้างไหม
ทำไม
<laughs>
ลดดิ
เอาลดเท่าไหร่
ลด5 ขีด
<laughs> เอาดีๆเพิ่มหรือลด
ลดดิ
ทำไมดูพุงดูอะไรยังเหมือนเดิมเลย
ก็กูไม่ได้อดอาหารกูแค่ออกกำลังกาย
อันนี้นุกเลยวันนี้นุกเลยแบบอยากจะช่วยให้นิ้งลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยมีเกมมาให้นิ้งโอเคไหมให้นิ้งทำท่าอะไรวะท่าหมา
ยังไง อะไร หืม
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ท่าอะไรที่เขาแบบเนี้ย
เออเข้าใจละเข้าใจละ
นุกไปอ่านมาไงไปอ่านมาทำแบบนี้นะเอามือไว้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ต้องยืดขาออกไป
อันนี้ผมสูงนะ ยืดขาไว้แบบนี้แล้วห้ามลงพื้นใช่ไหมห้ามลงพื้นนี่นุกจะให้นิ้งทำไม่ได้สักครึ่งชั่วโมงทำได้ไหม
แล้วไง
ให้ตังค์ด้วย 5,000
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
ตายอ่ะ
5,000 ครึ่งชั่วโมง 5,000 เป็นคนอื่นเอาวะเนี่ยเฮ้ยครึ่งชั่วโมง 5,000 ทำไม่ได้เพื่อน้ำหนักของตัวนิ้งเอง
15 นาทีได้ไหม
20คนละครึ่งทางจับมือ
มันครึ่งตรงไหน
<laughs> 15ไงผมขออีก5เป็น20เองได้ไหม
ถ้าทำไม่ได้ล่ะได้อะไร
ทำไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรไงถือว่าออกกำลังกายฟรีแต่ถ้าเกิดทำได้ได้ตังค์ 5,000 ได้ออกกำลังกายด้วย
ได้
จับมือ
18ได้ไหม
โอเค
18ได้ไหม
อะไร
18นาทีได้ไหม
20เดี๋ยวมาต่อรองให้มันเยอะแยะ
อ่ะ20 ก็20
ที เวลากูต่อขอมีเมีย2คนมึงยังไม่ให้
มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวกูจะผลักมึงตกนี่ตายเลย
อุ้ยนิ้ง หัวกูฟาดได้เนี่ย
เออ มา
อะไร
20นาที 5,000
5,000
6,000
แต่ระหว่างที่คุณออกผมจะกวนคุณนิดๆหน่อยๆ
เฮ้ยอย่ามาโดนตัว
เอ้ย ไม่รู้แต่ไม่ถึงกับผลักให้คุณล้มอ่ะแต่อาจจะแบบ
มันไม่ได้แล้วงั้นน่ะ
โดนตัวนิดหน่อยถ้าเกิดคุณทนได้ด้วย เอางี้อะถ้าเกิดคุณให้ทำเฉยๆ20นาทีเนี่ยผมจะไม่ยุ่งอะไรกับคุณเลย20นาทีแต่ถ้าเกิดคุณให้ผมแบบแกล้งคุณได้นิดหน่อยเพื่อแบบฝึกความ
10 นาที
อดทนของคุณ5นาทีพอ
เอาได้5นาที
ลดเวลาให้แต่ผมยุ่งนิดนึงโอเคไหม
เออ แต่ยุ่งอย่ายุ่งเยอะนะ
ไม่ถึงกับผลักไม่ผลักไม่ใช้ความรุนแรงโอเคไหม
อย่าไอ้นี้นะอย่าทำแบบนี้นะ
ไม่รู้
โอ้ยงั้นเอา20นาทีอย่ามาแกล้งกู
5นาทีจับมือ
ไม่เอา
ไม่
อย่ามาจักกะจี้
จับมือได้อีกข้อตกลงหนึ่งโอเคไหม
เออ
5นาทีทำได้ไปเลย
ได้
5,000จัดไปลุยมาลุย
จับเวลา จับเวลาเลยนะ
เดี๋ยวกันดิรีบจับไปไหนอ่ะมึงยังไม่ตั้งท่าเลย
ไม่ก็แต่นี้ก่อนไง
ไม่เดี๋ยวนิ้งตั้งท่าเดี๋ยวนุ๊กทำให้เอง
ไม่เอามึงจะโกะมึงจะอันนี้กู
เดี๋ยวเอาในการจับไปที่หน้ามึง เอาลงไป
เริ่ม
เดี๋ยวกันดิเดี๋ยวไม่ได้
แล้ว โอ๊ย
ยังไม่เริ่ม มึงรีบไปไหน reset เอาเนี่ยตั้งให้คนดูเขาเห็นด้วย1 2 3ปั๊บเริ่มเลยฮะ5นาทีทำได้เอาไปเลยเอ้ยมองกล้องได้ดิมองกล้องได้ดิ
เฮ้ยมองไม่ได้
ไม่ได้ดิมันต้องแบบ
เอ้ ย
ใช้ความขั้นสุดเร็วๆมองกล้อง มองกล้อง มองกล้องเร็ว
หนูอย่า
สวัสดี มองกล้อง
โอ้ยโอ้ยมึงมัดผมให้กูหน่อยดิ
มัดผม ไม่ได้นี่กินเวลาแกล้งกูตอนนี้ผ่านไปครึ่งนาทีละ
โอ๊ ย
30นาที30นาทีนะเว้ยนิ้งยังมีเวลาอีกตั้ง4นาทีทำไม่ได้เนี่ยเพียริคุสนับสนุนคลิปนี้ให้คนเรา ออกกำลังกาย
เฮ้ยกูร้อนมัดผมให้กูหน่อย
ไม่มัดไม่มัด สงสาร
โอ๊ยเร็วๆกูจะตายแล้ว
แค่นี้มึงก็ออกกำลังกาย5 นาทีมึงทำไม่ได้เหรอ
โอ๊ยกูไม่ไหว
อ้าวเกิน
โอ๊ยมันร้อนนะขอเอาใหม่ได้ไหม
เกินโอ้โห
ขอเอาใหม่ได้ไหม
มันนั่งตัวอะไรวะก็นิ้งก็ทำไปแล้วอ่ะ
กูไม่ได้มัดผมอะไรเลยอ่ะ
หอมแก้มทีนึงให้เอาใหม่ เดี๋ยว
กูขอมัดผมก่อนนะ
โอเคมัดผมให้เรียบร้อยเอาใหม่นะทุกคนไม่ผ่านนะเมื่อกี้5 นาทีทำได้ไป 5,000 ครั้งสุดท้ายไม่มีเอาอีกแล้ว1 2 3ขึ้นขึ้นดิเริ่ม5 นาทีฮะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า มาเนี่ยเอามือมาด้วยผมจะมัดมือคุณ
โอ๊ยไม่ได้
ผมจะมัดมือคุณ เอามือมาผมจะมัดมือคุณเนี่ย
โอ๊ยกู
ห้ามลงนะห้ามลงนะ
ไม่มีแรง
ห้ามลงห้ามลงห้ามลงนะ
โอ๊ย เร็วๆดิ
ห้ามลงนะผมต้องมัดมือคุณก่อนผมต้องมัดมือคุณก่อน
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ใกล้แล้วใกล้แล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วเกือบ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โหดูเวลาสิคะทุกคนคะอะไรเนี่ยนาที14ไม่ถึงนาทีครึ่ง
โอ๊ยดูมือกูแบบเป็นเหงื่อหมดแล้วเนี่ย
กูถามจริง เดี๋ยวกูถามจริงมึง
เอามึงทำดิอ่ะมึงทำดิ
ไม่ มึงกินอะไรไม่รู้สารพัดแต่มึงออกกำลังกายแบบ3
อะไรเนี่ยมึงมามัดมือกูทำไมเนี่ย
นาทีมึงทำไม่ได้นะ
ออกอย่างอื่นกูก็ทำได้ออกแบบนี้มันโอ้โหทุกคนลองไปทำดิมันเหนื่อยมา
5 นาที 5 นาทีนิ้งทำไม่ได้อะ
ก โอ้ยแล้วมึงมามัดมือกูทำไม
นึกดูคุณกินคุณก็กินเยอะออกกำลังกายออกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว แบบนี้ลดไม่ได้คุณต้องโดนลงโทษมานี่
อะไร
มานี่
โอ้ย <laughs> น้อง
มานี่ มา นี่
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> นี่นิ้งออกกำลังกายก็ออกไม่ได้
ทำไม
ทำอะไรก็ไม่ได้
แล้ว
แล้วอะไรอ่ะผมจะมัดผมคุณถ้าคุณออกจากเก้าอี้ตัวนี้ผมคุณหลุดบอกเลย
โอ้ย
<laughs> คุณห้ามออกจากเก้าอี้ตัวนี้เด็ดขาด
แล้วจะมัดกูทำไมถามหน่อยขอถามหน่อยจะมัดกูทำไม
ไม่ก็ผมจะลงโทษคุณไงคุณออกกำลังกาย5 นาทีไม่ได้อ่ะ
ทำไมแค่ออกกำลังกาย5 นาทีไม่ได้ต้องลงโทษขนาดนี้เลย
ลงดิคุณคิดว่าเอา
เงินก็ไม่ได้
ดูคลิปเก่าๆนี้ฮะทุกคนปั๊บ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 
ทำไม ทำไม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 
<laughs> จากผอมๆ
กูก็ผอมไหมน้ำหนักกูเท่าเดิม
ตอนนี้แขนมึงข้างหนึ่งเท่ากับขามึงข้างหนึ่งเมื่อก่อนนะ
ขากูก็เล็กไหมให้ดูดิ
ไม่ใช่พูดผิดพูดถึงว่าน้ำหนักตัวของคุณเมื่อก่อนตอนนี้เท่ากับแขนคุณข้างหนึ่งรู้ไหม
อย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์ เมื่อก่อนกูอ้วนกว่าตอนนี้อีก
นี่ ให้คุณดูคอมเมนต์อ้วนขึ้นไหมคะผมก็อ้วนขึ้นแหละอย่าด่าผมให้พูดถึงนี้อย่างเดียว
นี่มึงอ้วนหนักกว่านี้อีกขึ้นมาเป็น10 โล
ไม่แต่ผมผู้ชายเขาเรียกว่ากำลังสมส่วนเข้าใจไหมแต่คุณน่ะ
นิ้งขึ้นมานิดเดียวเอง
มันไม่ใช่สมส่วน มันสมที่จะเป็นคนอ้วนแล้ว
ทำไมจะ ทำไมจะไม่สมควร
นี่วันนี้ผมก็เลย <laughs> จะมารีวิวพิซซ่าแบบที่คุณห้ามกิน
อะไรซื้อมาก็ต้องกินด้วยกันดิ
ผม ไม่ให้อะไรอ่ะผมเห็นคุณแชร์ไงคุณอยากกินพิซซ่าใช่ไหม2-3 วันเนี้ย
แล้วทำไมไม่แบ่งให้นิ้งกินเนี่ย
เอากูคุณออกกำลังกายไม่ได้พิซซ่าเนี่ยมันอ้วน
งั้นถ้านุ๊กอยากกินอะไรนิ้งก็จะสั่งมาแล้วก็มัดนุ๊กไว้แล้วไม่ให้กินจะแอบไปกินคนเดียวในห้องน้ำ
ไม่แต่คุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณก็ต้องผอมดิใช่ไหม
ไม่เกี่ยวผู้หญิงอ้วนน่ารักจะตาย
ก็ใช่แต่คุณอยากผอมไหม
แล้วไงอ่ะเกิด
ผมก็เลยช่วยคุณไงคุณเงียบไปผมกำลังจะรีวิวพิซซ่าให้กับคนดูผมกินนะฮะ นี่ทุกคนเป็นพิซซ่าที่ผมสั่งแถวๆบ้านนี่นะฮะเป็นแบบเจ้าประจำที่แบบ
โอ๊ย
นิ้งก็สั่งกินบ่อยนะกินทีก็จริงๆอ่ะนู่นดิไอ้ถาดอย่างเนี้ยไม่พอนะเมื่อก่อนนะถ้าเกิดว่านิ้งกินคนเดียวไม่พอนะฮะ
ตัวนุ๊กหรือเปล่าไม่พออ่ะ
มันจะพอได้ไงโอ้โหดูกลิ่นดูกลิ่น นิ้ง
ขอดมใหม่ดิ
โอ้ยน่ากลัวมาก เหมือนสัตว์ประหลาดแม่งเหมือนมึงแบบเป็นจระเข้อะ
เออมาใหม่ดิกูจะงับให้หมดเลย
โอ้โห เหมือนมึงจระเข้จริงนะเมื่อกี้
ถ้ามึงไม่มัดผมกูตอนนี้กูได้กินไปแล้วเมื่อกี้
เฮีย นี่ผมต้องใส่นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่อร่อยไม่ต้องใส่อันนั้นอ่ะ
เอากูจะใส่ผมคุณไม่ได้กินผมกินคุณมีสิทธิ์อะไรจะสั่งผม
ใส่ซอสมะเขือเทศด้วย
ไม่ เกี่ยว ผมจะกินอะไรมันเรื่องของผมนี่
โอ๊ ย กูจะร้องแล้วนะ
<laughs> หยอดพริกไปก่อนนิ้งเอาซอสเลยนะมีพริกกับมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
นิ้งอยากใส่มะเขือเทศใส่พริก
โอ๊ย
ล้อเล่นผมก็อยากกินมะเขือเทศเพราะผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ
ใส่มายองเนสด้วยนะ
อะไรนะจะมาลองเย็ด
ไม่ มายองเนสแต่ตรงนั้นอะ
อ๋อ ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์ได้กินอยู่แล้วนี่เลย
อย่าให้กูหลุดไปได้นะ
คุณจะหลุดไปได้ยังไง
กูจะแอบสั่งมาบ้างแล้วกูจะไปแอบกินคนเดียว
นี่ฮะเป็นพิซซ่าแบบถาดเล็กๆนะจริงๆก็จะสั่งกันแบบหลายถาดแล้วกินด้วยกันแต่วันนี้นิ้งก็จะลดความอ้วนโดยที่ผมจะกินคนเดียว
ใครบอกว่ากูจะลดความอ้วน กูไม่ได้บอกว่ากูจะลดความอ้วนเลย
ผมนะ ผมอยาก ให้คุณลดความอ้วน
ก็กูไม่อยากลด
เนี่ย นี่ไส้แน่นๆ
ไหนขอดมหน่อยดิ ไหนขอดมหน่อย ขอดมหน่อย กูเห็นแล้วกูไม่ได้ตาบอดขอดมหน่อยดิขอดมหน่อยดิ ดมใกล้ๆหน่อย
ไม่ได้ คุณมันเหมือนจระเข้ผม ไม่หลงอ่ะ
กูไม่ได้กิน เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยนุ๊ก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้กิน เมื่อกี้มันต้องดมใกล้ๆไง
ไม่เกี่ยว
ขอดมใกล้ๆหน่อย
ไม่เกี่ยว
ใกล้ๆหน่อย
ไม่เกี่ยว
ขอดมใกล้ๆใกล้ กูก็อยากกินนะกูก็หิวข้าวแล้วกูยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ไหวแล้วว่ะมึงพูดอะไรพูดไปก่อนไป
มันบาปนะแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยแบบกินแบบเปรียบเสมือนแบบหมามองหน้ามึงเวลามึงกินเนี้ยมันบาปนะ มึงตกนรกแน่มึงไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอกกูบอกเลย
หาเลยนะ
เขาบอกว่าคนหูตึงจะห่ำเล็กเอาไม่หาแล้วเหรอ
<laughs>
กูบอกเลยว่ามันบาป
พูดไงวะพูดไป จะบาปได้ไงวะผมช่วยให้คุณแบบไม่อ้วน
มันบาปนะกูบอกให้เฮ้ยหยดแล้วเห็นไหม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 เวรกรรมเห็นไหมหยดใส่เสื้อผ้าแล้วใครซักล่ะลำบากกูอีก เดี๋ยวผมกูก็จะหลุดแล้วเดี๋ยวอย่า
จะกินไปอ่ะ อะไรมึงทำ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 อะไร มึงทำอะไร
เดี๋ยวกูก็หลุดไปได้
มึงทำอะไร
มึงเจอกูแน
มึงทำอะไรเดี๋ยวมึงทำอะไรกูเช็คก่อน
่ ไอ้วะ
มึงทำอะไร
กูไม่ได้ทำอะไร
มึงทำอะไร
กูไม่ได้ทำอะไร
นิ้ง
มานี่กูถือให้
ไม่เกี่ยวมึงหันหลังมาก่อนกูดูผมมึงก่อนเลย มึงทำอะไร
กูจะถือให้
มึงทำอะไรกับผม มึงทำอะไรฮะ
กูไม่ได้ทำ
มึงคิดมึงจะออกได้เหรอ ออกไม่ได้ออกไม่ได้มึงอยู่ที่นี่ อะไร
ขอกินบ้าง
นิ้งต้องลดอย่างจริงจังเลยด้วยแบบว่าจะลดความอ้วน
ไม่พรุ่งนี้ก็ลดก็ได้
ไม่พรุ่งนี้ก็ลดพรุ่งนี้ก็ลดไม่ลดสักที
ก็วันนี้กูไม่กินชานมไข่มุกแล้วไง เร็ว
เรื่องของมึง
ต่อไปมึงอยากกินอะไรเนี่ยกูไม่ซื้อให้มึงกินละ หมูกระทะกูก็ไม่ซื้อมาให้มึงกินละ กูจะไม่ซื้อหมูมาใส่ตู้ไว้ด้วย
โอเค
กูจะไม่ทอดหมูให้มึงด้วย
เดี๋ยว เหลืออีก2ชิ้นนะเดี๋ยวคุณแบ่งกับผมผมให้คุณกินชิ้นหนึ่งแต่คุณต้องสัญญาผมกับคุณด้วยว่าคุณจะออกกำลังกายให้ดีกว่าเดิมนะดี
แล้วมึงออกหรือยังกูถามหน่อย
<laughs> ไม่เกี่ยวกับกูไปถึงมึง
มึงจะให้กูลดเนี่ยกูจะลดจนเป็นผีดาดายแล้วมึงนี่ลดบ้างไหมกินทุกวันกินน้ำโค้กเลยกินหมูกระทะเลยกินหมูทอดกินนี่เนี่ยกิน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 
ไม่ต้องพูด <laughs> สัญญาดิ
กินเนี่ย กินอร่อยกว่าคนอื่นอีก
ถ้าสัญญาผมจะปล่อยคุณ
แล้วได้อะไรได้เงินไหม
ไม่ได้อะไรแต่คุณได้สุขภาพได้ความสวยได้หุ่นที่ดี
ไม่ได้เอามาแลกกัน
มึงสัญญาไปเถอะกูจะได้แก้มัดมึงแล้วกูจะได้ปิดคลิปมึงไม่สัญญากูได้ปิดคลิปเนี่ย
ต้องได้ตังค์ก่อนทุกคนถึงจะสัญญามึงให้ตังค์กูดิ
มึง นับกูจะไปแล้วนะมึงอยู่แบบนี้นะเอาไหม
กูลดกู แบบโลละพัน
ทำไมมึงชอบต่อรองอะไรวะมึงก็ตกลงง่ายๆไปดิ
ถ้ามึงอยากให้กูกลับไปน้ำหนัก37อะตอนนี้กู40แล้วอะอีก3 โลมา 3,000
มึงจะต่อรองทำไมมึงก็สัญญาสัญญามันจบคลิปไป
ไม่กูต้องได้ตังค์ไงกูโดนมัดแล้วอะ
คนอย่างมึงอะ
มึงก็ไม่ได้ปิดคลิปอะ
คนเรานะมีอยู่สองประเภทคนพูดไม่รู้เรื่องกับคนโคตรโคตรไม่รู้เรื่องแบบมึงเนี่ย
มึงก็พูดไม่รู้เรื่องมึงก็เอามาดี
เอาไป กูจะแก้มัดให้มึงมึงจะไปไหนมึงก็ไป
ไม่ มึงสัญญากับกูก่อนมึงสัญญามึงเอานิ้วก้อยมาก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บ อุ้ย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 
มึงเอานิ้ว
เจ็บ
ไม่
กูจะปล่อยมึงเนี่ย
ไม่
มา
มึงสัญญากับกูก่อนมึงสัญญากับกูก่อนมึงสัญญากับกูก่อน
เดี๋ยวกูไม่สัญญาแล้วนั้นกูก็เกลียดอยู่กับมึงแล้วตอนเนี้ย
แล้วกูจะสัญญากับทุกคน
อุ้ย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  เดี๋ยวให้กูแก้มัดมึงก่อนดิ
นี่มึงสัญญากับกูแล้วนะ 3,000 โอเค
ไม่ 3,000ไม่ 3,000
โอเคมึงสัญญาแล้วเกี่ยวก้อยแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นกูเอ้ยกูบอกว่ามึง
อะไรมึง กูไม่คุยกับมึงละจริง
จ่ายกูไม่งั้นกูจะพังคอมมึงเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอะไร
ถ้ามึงไม่จ่ายกูโลละพันเนี่ยกูจะพังคอมมึงเลย
นิ้งคอม
เอากูพังจริงอะ
มากิน
กูพังจริงไงกูบุบเลยกูบุบเลยกูบุบเลย
กูบุบ กูบุบกูบุบไอ้เหนื่อย
เดี๋ยวเอามึงก่อนเลยอะเอามึงก่อนเลยงั้นอะ
นิ้งนิ้งนิ้งอย่าไปเล่น
บุบเลยอะ
อย่าไปเล่น
เอาดีๆ
เอาดีกูจะแก้มัดให้มึงมึงจะกินมึงก็กินไปกูไม่ยุ่งกับมึงนะ
ไม่เอากูจะเอาโลละพันกูไม่กินละเอามา
มึง อ้วนเป็นหมูเรื่องมึงไง
กูจะเอาโลละพันนะจ่ายมาไม่จ่ายกูจะพังคอมมึงเลยอะจ่ายหรือไม่จ่าย
ทำไมมึงต้องต่อรองเอาชนะอยู่เรื่อยเลยวะ
จ่ายหรือไม่จ่าย
เดี๋ยว นี่แหละเบ้ยเกิดมาเป็นผู้ชาย
จ่ายหรือไม่จ่าย
ทำยังไงก็แพ้
จ่ายหรือไม่จ่าย
จ่ายกูต้องจ่ายแล้ว
แค่เนี้ยแค่มัดกูนี่คลิปเป็นพยานเร็วๆเร็วๆ
ทุกคนครับครั้งหน้าจะไม่แกล้งอะไรแบบนี้แล้วว่ะ แกล้งแบบนี้แม่งแพ้ว่ะเราต้องไปแกล้งอะไรที่มันแบบเอามันน่ากลัวมันร้องไห้มันเปื้อนเอามัน
เดี๋ยวมึงก็เจออีก แก้เร็วๆ
คอมเมนต์เอาอะไรดีว่ามาเดี๋ยวเอาแบบหนักๆกว่านี้อันนี้มันไม่หนักว่ะ
อย่าเลย นิ้งกลัวผีนุ๊กก็กลัวผีนิ้งกลัวสัตว์นุ๊กกลัวสัตว์
เอา แต่กูหลอกผีมึงได้แต่กูรู้เว้ย
เดี๋ยวกูหลอกผีมึงเองเมื่อคืน
อ่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
คืนนี้เลยมึงเจอกู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดกริ่งมึงเจอมึงมัดมึงโดนมัดมือไหมมึงขัดขืนไม่ได้มึงมานี่
อะไรไม่เดี๋ยวกูจะพังคอมมึงนะกูจะพังมึงเลยกูจะ
นี่ กูจะทำให้มึงผอมเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อยพี่ซ้ำดำพลอยถึงคลามาต้องเปลืองตัว ผู้หมวดครับถึงจะจับผมก็ไม่กลัวที่ผมทำชั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงๆ